มันมีคนหนึ่งใครก็ไม่รู้ทักมาใน
โทรไปแล้วไง
Facebook หนูว่า
เออ
สวัสดีครับผมไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะแต่ผมจะบอกว่าคุณทำงานกับคนนี้ใช่ไหมเขาเห็นเอาสลิปการโอนของหนูไปโพสต์ตามกลุ่มว่าคุณเอแคร์ก็จ้างเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่าอ่า
บอกใช่ค่ะแต่ว่าหนูยังไม่ได้เริ่มเลยนะเขาบอกอ๋อไม่ต้องไม่เริ่มแล้วครับเขาโกงคนไปทั่วประเทศเลยครับตอนนี้
โอ
ก็เลยลากหนูเข้ากลุ่มไลน์เพื่อส่งฟ้องกันอะไรอย่างเงี้ย
้ อืม
หนูพอหนูก็เข้าไปในกลุ่มไลน์นะทุกคนก็แบบมีผู้ร้องทุกข์จำนวนมากเลยอ่ะแบบอุ้ยหนูก็แบบตอนแล้วทำไมมีหลายคนจังเลยเป็นร้อยกว่าคนเลยอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่า
ก็สวัสดีค่ะชื่อปุ๋มปิ๋มค่ะโดนโกงไป 7,000 ร้อนใจมากเลยชื่อนู่นโดนโกงไป 5,000 หนูเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปสวัสดีค่ะโดนโกง 300,000
โอ้โหหนัก
เออ
ไอตอนทำสวนนี่โดนโกงค่าทำสวนหรืออะไร
อุ้ย
ตอนนั้นเธอบอกว่าอยากได้สวนฉันส่งราคาไปเธอบอกแพง
ใช่ คืออยากได้สวนทีนี้ปุ๊บเราก็ได้ราคามาแล้วเจ้าแรก
อ่า
เราไม่รู้มาก่อนว่าสวนเท่าไหร่เพราะว่าเราเคยอยู่แถวบ้านไงแบบว่า
อ่า
เมล็ดดอกแพงพวยอย่างเงี้ย15 บาท เราเห็นราคาเป็นแสนปุ๊บเราตกใจอะไรเงี้ยเราก็เลยไปหาในกลุ่ม Facebook ไว้กลุ่มหาปุ๊บเสร็จปุ๊บมีคนนึงไปโพสต์เราอยากได้มากเพราะว่าหมู่บ้านหนูเป็นหมู่บ้านสไตล์ญี่ปุ่น
อ่าอ่า อ่า ครับ
เขาทำเป็นระแนงไม้
อืมอืม
ไผ่แต่ไม้ไผ่เจ้าเนี้ยเป็นไม้ไผ่ปลอม
อ่า
ซึ่ง มันจะอยู่อย่างนั้นตลอดแล้วสวยตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไปรู้มาว่าอีไม้ไผ่แท่งเนี้ยแท่งละ400
เฮ้ยดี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 
บาทถึง700 แล้วหนูก็ไปดูมาว่าอุ้ยเจ้าเนี้ยเขาหามาได้400 คือจะเอากี่แท่งก็ตาม400
อืม อืม
400 400บวกไปเลยอย่างเงี้ยก็แพงแล้วรู้สึกว่าเจ้าเนี้ยเขาสมเหตุสมผล
อืม อืม
ระแนงเขาบอกว่าไปดิวระแนงเอาเองนะก็โอเคไปดิวมาจนเสร็จวันเดียวนะเขาติดให้เลยระแนงละแนงไวมากเสร็จปุ๊บ
อืม
เดี๋ยวผมเข้ามา ทำพื้นนะเดี๋ยวเบิกค่าต้นไม้
อ่า
100,000ครับหนูก็โอนเลยโอนปุ๊บ
อืม
ผ่านไป2 อาทิตย์ไหนต้นไม้วะ
อืมยัง
พื้นก็ยังไม่มาหนูก็
เงียบอืม
เหมือนหนูเคยโอนมาหนูจำได้ว่าหนูทำงานอยู่หนูก็แบบเบอร์โอนไปอ่ะอ๋อโอเคได้ครับคิวได้พรุ่งนี้พอดีพรุ่งนี้พอดีขึ้นมา
อ่า
หนูก็มาถึงปุ๊บมันทำเลยปะ
อ่า
เอาแบบพรวนดินนะให้ดินมันซุยๆอ่ะกาก
อ้าวต้นไม้อะ
นี่ก็เข้าใจว่าอุ๊ยปลูกต้นไม้ต้องมีการเตรียมดิน
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลองพรุ่งนี้ลงเลย
เดี๋ยวเอามาลง
ผ่านไปอีก2 อาทิตย์
อืม
จนดินแฟบไปเนียนแล้วอะ
ไอ้ที่ซุยมันแฟบแล้ว
เป็นเค้กหน้านิ่มแล้วอะ
อ่า
ยังไงนะอ๋อเนี่ยโหโทรมาพอดีเลยผมกำลังมาดูต้นไม้อยู่พอดีเลยพี่โอนมานะครับ 50,000อะไรอย่างเงี้ยหนูก็โอนเลยเพราะหนูก็ทำงานแบบนี้แหละก็โอนแบบเบอร์โอนอะ
อ่า เฮ้ย อ่าอ่า
เสร็จแล้วปุ๊บผ่านไปอีก2 อาทิตย์ก็ยังไม่มาก็เลยโทรตามต้นไม้อ๋อผมเอามาลงไว้ที่ของผมก่อนมาเตรียมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็โอ้มีการเตรียม
อ่าอ่าเตรียมให้มันโตให้มันแข็งแรง
อีกทุกอย่างคือ2 อาทิตย์ยังไม่มาเกิดขึ้นเลยไม่มีเกิดขึ้นทุกวันนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้น4
อืม
ปีแล้ว
มันโทรมาบ้างไหม4 ปี
ตอนนี้โทรไปแล้วไง
ไม่ มันมีคนหนึ่งใครก็ไม่รู้ทักมาใน Facebook หนูว่า
เออ
สวัสดีครับผมไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะแต่ผมจะบอกว่าคุณทำงานกับคนนี้ใช่ไหมเขา
อืม
เห็นเอาสลิปการโอนของหนูไปโพสต์ตามกลุ่มว่าคุณเอแคร์ก็จ้างเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
บอกใช่ค่ะแต่ว่าหนูยังไม่ได้เริ่มเลยนะเขาบอกอ๋อไม่ต้องไม่เริ่มแล้วครับเขาโกงคนไปทั่วประเทศเลยครับตอนนี้
โอ
ก็เลยลากหนูเข้ากลุ่มไลน์เพื่อส่งฟ้องกันอะไรอย่างเงี้ยหืนูพอหนูก็เข้าไปในกลุ่มไลน์นะทุกคนก็แบบมีผู้ร้องทุกข์จำนวนมากเลยอ่ะแบบอุ้ยหนูก็แบบตอนแล้วทำไมมีหลายคนจังเลยเป็นร้อยกว่าคนเลยอย่างเงี้ย
้ อ ม อ่า อืม อ่า
ก็ สวัสดีค่ะชื่อปุ๋มปิ๋มค่ะโดนโกงไป 7,000 ร้อนใจมากเลยชื่อนู่นชื่อโดนโกงไป 5,000 หนูเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปสวัสดีค่ะโดนโกง 300,000
โอ้โหหนักเลย
ที่เงียบหลายวันเพราะไม่กล้าพิมพ์ค่ะเห็นพี่ 7,000 กัน
โอ้ยเราโดนเยอะด้วย
แล้วตอนนั้นอะส่งให้มันอุ้ยแพ้แม่เจ้าแม่แพง มันจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเจ้า
โคตรหน่อยอ่ะ
โอ้ย
ก็โดนไปเลยอย่างนั้นน่ะ
เจอกันเยอะ
แล้วตอนนี้คือยังไงอยู่ในชั้นศาล เขาหนีไหม
คือเหมือนก็ไม่เหมือนมีการดูแลเรื่องของกฎหมายละแล้วเขาก็บอกว่าประกันตัวเองออกมาเดี๋ยวจะใช้เงินให้เดือนละ 1,500 แต่ไล่ตามลำดับหนูรู้อยู่ลำดับสุดท้าย <laughs> ต้องไล่เยียพวก 7,000 ให้หมดก่อน เป็นร้อยลำดับ
โอ
ก็เลยบอกเออช่างมันเถอะเบอร์ไม่เอาแล้วลืมละ
้ย ไม่เป็นไร ยากเลยนะ
ก็เป็นอะไรแต่ถึงปัจจุบันนี้สวนก็ยังไม่ได้เริ่มเลยนะ
ดินยังซุยจนแฟบซุยแฟบ
ก็ สุดแค่ ระแนงไม้ไผ่นั้นแล้วก็ไม่ทำต่อเลย
ครับ
ตอนนี้สวนก็ยังไม่ทำ
ไม่ได้ทำ